จัดการกับความเบื่ออย่างไรให้ได้ผล เมื่อคุณเกิดความเบื่อ ไม่ว่าจะเป็นการเบื่อจากการงานที่ตัวเองทำ เบื่อจากการใช้ชีวิตที่ซ้ำซากจำเจ เบื่อครอบครัว เบื่อคนรัก เบื่อสิ่งต่างๆ เบื่อชีวิตว่ามันไม่มีอะไรแปลกใหม่ ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง นั่นก็เป็นสัญญาณที่บ่งบอกว่า ถึงเวลาแล้วที่คุณจะต้องเปลี่ยนแปลง เปลี่ยนแปลงการใช้ชีวิต เปลี่ยนแปลงกิจวัตรที่คุณทำ ความเบื่อเนี่ยมันเป็นความรู้สึก มันเกิดขึ้นได้กับทุกคน ถ้าเราอยู่เฉยๆ อยู่ว่างๆ ไม่ได้ทำอะไร หรือว่าทำอะไรที่มันซ้ำๆ มันจำเจ มันไม่เกิดการเปลี่ยนแปลง มันไม่เกิดการเห็นช่องทาง หรือมันไม่เกิดสิ่งใหม่ๆขึ้นมาเนี่ย เราก็จะเกิดความเบื่อได้ แต่เมื่อมันเคยชินมันก็เกิดความเบื่อได้ เพราะฉะนั้นเราใช้ชีวิตอย่างไรไม่ให้เกิดความเบื่อเนี่ย มันจะต้องมีศิลปะ เราจะทำอย่างไรให้กายใจของเราเนี่ยมันกระชุ่มกระชวย เราก็ต้องมีศิลปะ โดยเฉพาะเรื่องของใจ เรื่องของความคิดเนี่ย มันเกิดความเบื่อได้ง่าย เราจะมาพูดถึงปัจจัยที่สำคัญที่ทำให้เรานั้นเกิดความเบื่อ จริงๆเลยเนี่ย มันขึ้นอยู่กับว่า ทุกวันนี้เนี่ยโลกของเราเนี่ยมันเป็นโลกของยุคโซเชียลมีเดีย เราเสพข่าวเสพข้อมูลข่าวสาร ติดต่อสื่อสารก็ทางโลกโซเชียลมีเดีย เราอยู่กับ Facebook อยู่กับ YouTube อยู่กับ Google เราจะใช้ชีวิตอย่างไรอ่ะไม่ให้เกิดความเบื่อ มันก็ดูจากการที่เรานั้น ดูจากการที่เราเล่นโซเชียล เราใช้ Facebook ทำอะไร เราใช้ YouTube ทำอะไร เราใช้ Facebook เนี่ยเราถูๆไถๆไปมาเราดูข่าวอะไร เราดู YouTube มาดูอะไร เรา Google เนี่ยเราค้นหาอะไร อย่างถ้าเราดูหนังเนี่ยเราดูหนังเกี่ยวกับอะไร ถ้าเกิดคุณดูข่าวที่เป็นข่าวที่ทำให้เกิดแรงบันดาลใจ ข่าวที่ข้อมูลข่าวสารที่ทำให้เกิดวิธีคิดที่เป็นบวก ข่าวที่ให้มุมมองการใช้ชีวิต มุมมองที่มีความสุข ข่าวที่ให้แต่มุมมองที่ดีๆอย่างเงี้ย แน่นอนว่าถ้าเกิดคุณเสพข่าวอย่างเงี้ยบ่อยๆเนี่ย ความคิดของคุณมันจะ เขาเรียกว่าความคิดมันจะ ไม่ตื้อไม่ตัน บางคนก็อาจจะเกิดไอเดียเกิดความคิดสร้างสรรค์ เกิดพลังสมองพลังกายพลังใจที่จะไปทำ สิ่งต่างๆเกิดมีเกิดฉันทะที่อยากจะไปทำสิ่งต่างๆได้ไอเดียได้มุมมองแต่ถ้าคุณเสพแต่ข่าวดราม่า ถ้าคุณอ่านแต่คอมเมนต์ที่ด่ากันบูลลี่กัน แล้วก็คุณมีแต่เสพข่าวไร้สาระ ทำอย่างเนี้ยทุกวันทุกวัน ไม่เบื่อก็ให้มันรู้ไป นะ ไม่เบื่อให้มันรู้ไปเพราะว่าจิตใจของคุณก็จะเต็มไปด้วย อารมณ์ที่มันเป็นลบ ที่มันไม่เป็นกุศลที่มันไม่เป็นไปเพื่อความชาญฉลาด จิตใจของคุณก็จะเกิดแต่นิวรณ์ นิวรณ์ห้าเนี่ย นิวรณ์ก็คือ เป็นตัวปิดกั้น กุศลความดีงามเนี่ยไม่ให้เกิดขึ้นในจิตใจ โลกโซเชียลมีเดียเนี่ยที่ทุกวันนี้คนเรา มันเป็นโรคซึมเศร้ากันเยอะเนี่ยเพราะว่า มันโดน กิเลสเนี่ยมันรุมเร้าอยู่ในจิตใจ เพราะว่าเราเสพแต่สิ่งที่มันไม่ดีแล้วมันอินเข้าไป จิตมันก็จะฟุ้งอยู่กับ อารมณ์กามฉันทะนะความกำหนัดความ พอใจรักใคร่ เจอข่าวดีก็มีความพอใจมีความกำหนัดมีความรักใคร่ เจอคนคอมเมนต์ด่าเสพแต่ข่าวร้ายๆ ข่าวดราม่าต่างๆจิตใจก็ เกิดแต่ความ ไม่พอใจความพยาบาท ความ อาฆาตมาตร้ายบางคนดูข่าวที่ไม่ดีเนี่ย สามารถทำกรรมที่ไม่ดีเนี่ยครบ3ทางเลยทางใจก็คิดไม่ดีกับเขา ทางวาจาก็บางทีก็หลุดปากด่าเขาวิจารณ์เขา ทางกายก็พิมพ์ คอมเมนต์พิมพ์ด่าเขา เนี่ยครบ3ทางเลย ทางกายกรรมวจีกรรมมโนกรรมเป็นไปในทางที่ทุจริตหมด ดูข่าวบางทีเห็นผู้หญิงสวยๆก็เกิดการชักชวนหลอกล่อไปข่มขืนไปกระทำอนาจาร บางทีก็โลภอยากได้ของเขา ก็ทำการหลอกลวงเขา พูดหลอกล่อ อย่างนี้มันก็ เห็นไหมมันก็เป็น สิ่งที่ทำให้เรานั้นเนี่ย เกิดการทำชั่วได้ง่ายในยุคปัจจุบันเนี่ยบางทีเราไม่ต้องออกนอกบ้าน ไม่ต้องออกไปนอกบ้านหรอกเราก็ทำชั่วได้ นะอยู่ในบ้านอยู่ที่หน้าจอมือถือเนี่ยเราทำชั่วได้ทั้งนั้นนะกายวาจาใจเนี่ย ทำได้หมด ฉะนั้น ที่เด็กยุคปัจจุบันเนี่ยโดยเฉพาะเยาวชนเนี่ยเป็น พวกโมโหร้ายหรือว่ามีอารมณ์ที่รุนแรงขึ้นเนี่ยเพราะว่ามันเสพแต่ข่าวอย่างเงี้ย ในโซเชียลมีเดียเนี่ยมันมีทั้งข่าวที่เป็นสาระข่าวที่เป็นขยะ ข่าวที่เกี่ยวกับพวกบันเทิงพวกอารมณ์มีทั้งบวกทั้งลบเลยเนี่ยมันปะเปปนกันไปหมด แล้วธรรมชาติส่วนใหญ่ของคนเราเนี่ยถ้าไม่มีการฝึกฝน ไม่มีสตินะ จิตของเรามันก็จะ ลงสู่ที่ต่ำธรรมชาติของจิตเนี่ยมันมักจะลงไหลไปสู่ที่ต่ำที่พระพุทธเจ้าตรัสสอน ธรรมชาติของจิตเนี่ยจะไหลไปสู่ที่ต่ำสังเกตดูว่าส่วนใหญ่เรามักจะชอบเสพแต่ข่าวของคนอื่น นะเรื่องของคนอื่นยิ่งมันเป็นเรื่องที่มันไม่ดีข่าวแฉข่าวลับอะไรต่างๆพวกนี้ธรรมชาติของกิเลสเนี่ยมันชอบพาไปดู มันจะเข้าไปดู มันจะเข้าไปยุ่งเรื่องของคนอื่นพอมันไปยุ่งเรื่องของคนอื่นเนี่ยมันก็จะอิน มันก็จะอินทำให้จิตใจ มันฟุ้งไปด้วยกิเลสมันฟุ้งไปด้วยความคิด ถ้าเราดูหนังเกี่ยวกับ รักๆหนังรักใคร่อะไรพวกนี้ต่างๆเนี่ย จิตมันก็จะฟุ้งไปกับเรื่องของ รักๆเรื่องของใคร่ๆเรื่องของความกำหนัดความพอใจความยินดีต่างๆถ้าเราเสพข่าวในทางที่ มันน่าเกลียดน่าชัง มันไปในทางที่ไม่พอใจมันก็เกิดความโกรธความพยาบาทความมุ่งร้ายต่างๆแล้ว เราเสพข่าวอย่างนี้ทุกวันเนี่ยเราคิดดูว่าสภาพจิตใจเราจะเป็นอย่างไร เสพข่าว อารมณ์มันก็จะฟุ้งอยู่กับความพอใจไม่พอใจฟุ้งอยู่กับความพอใจไม่พอใจ ถ้าพอใจก็อยากได้ อยากจะได้อยากจะมีอยากจะเป็นก็ คิดหาช่องทางวิธีการต่างๆจะทำยังไงให้ได้ให้มีให้เป็น เมื่อ ข่าวที่มันไม่พอใจข่าวที่มันทำให้เรา โกรธเกลียด มันก็หาวิธีการช่องทางจะทำร้าย ทำอย่างไรทำร้ายมันอย่างไร มันไม่มีสาระแก่นสารที่จะ เอาเวลาไป คิดในด้านการพัฒนาตนหรือว่าทำอย่างอื่นที่มันสร้างสรรค์เลยมันจะมีแต่มุ่งทำร้ายมีแต่มุ่งที่จะเอา นะไม่มุ่งทำร้ายก็มุ่งที่จะเอาแต่ถ้าเกิดเรางดเสพข่าวพวกนี้ ข่าวที่มันทำให้ใจของเราเนี่ยเต็มไปด้วยกามฉันทะเต็มไปด้วยความพยาบาทเต็มไปด้วยอุทธัจจะกุกุจจะความฟุ้งซ่านรำคาญใจเต็มไปด้วยความ สงสัยลังเลต่างๆ พวกนี้ถ้าเรางดไปได้เนี่ยไม่เสพข่าวกิเลสเหล่านี้มันก็ไม่เกิดขึ้นถ้าเรา เลือกที่จะไปเสพข่าวที่มันดีๆสาระแก่นสารที่มันดีๆที่มันให้ความรู้ที่มันสร้างสรรค์ที่มันสามารถนำไปพัฒนาชีวิตได้โดยเฉพาะที่มันสามารถนำไปพัฒนาจิตใจของเราได้ ให้ใจของเราเนี่ยมันมีสติมากขึ้น ให้เราเนี่ยเรียนรู้ตัวเองมากขึ้นรู้ทันตัวเองมากขึ้น เพราะว่า เราเกิดความเบื่อเนี่ยมันก็เกิดมาจากการที่เรา รู้ไม่ทันตัวเอง คือเราแก้ความเบื่อด้วยเหตุภายนอกเนี่ยมันก็ประทังไปได้ เบื่อก็ออกไปเที่ยวไปสังสรรค์กับเพื่อนฝูงอย่างเงี้ยอันนี้มันก็แก้เบื่อได้ชั่วคราว เดี๋ยว คุณก็กลับมาเบื่อใหม่แล้วเบื่อใหม่คุณจะทำยังไงความเบื่อมันเป็นความรู้สึกทางใจมันเกิดจากความคิดปรุงแต่งความคิดของเรา เราก็ต้อง ไม่จมปักอยู่กับอารมณ์ของความเบื่อเนี่ยเราก็ต้องมาแก้ที่ใจ แก้ที่ภายนอกเนี่ยมันทำได้แค่เราอาจจะปรับเปลี่ยนปรับปรุงหรือว่าเราอาจจะเปลี่ยนแปลง เราอาจจะ ไปหาแนวคิดสร้างสรรค์หาแรงบันดาลใจ ใหม่ๆที่ทำให้ ชีวิตของเรานั้นมันมีรสชาติมันมีสีสันขึ้น ฉะนั้นมันก็อยู่ที่เราจะเลือกแบบไหนอ่ะ ถ้าเราจะเลือกที่จะมีความสุขเราก็ไปมองช่องทางที่มีความสุข ที่มันได้ความสุขถ้าเราจะเลือกมีความทุกข์เราก็มองหาช่องทาง ที่มันจะทำให้เราทุกข์ อันนี้มันก็อยู่ที่เรา มันอยู่ที่สติอยู่ที่ปัญญา ไม่ใช่เบื่อก็จมอยู่แต่ความเบื่อไม่ใช่เบื่อก็เอาแต่บ่นว่าเบื่อแล้วก็ หมดหวังท้อแท้ทำหมดหวังท้อแท้ก็ทำตัวแบบเอื่อยเฉื่อยอย่างเงี้ยมันก็ไม่ดีมันก็มีแต่ทุกข์กับทุกข์ถ้าเราเบื่อแล้วเรารู้จัก ทำสิ่งใหม่ๆทำสิ่งใหม่ๆหาความรู้ใหม่ๆหาข้อบกพร่องตัวเองแล้วก็เอามาพัฒนามันก็สามารถทำให้ชีวิตของเรารู้สึกมีคุณค่า รู้สึกมีคุณค่ามีประโยชน์ขึ้นมาบ้าง หรือว่าไปทำสาธารณประโยชน์ นะไป เป็นจิตอาสา การที่จะกำจัดความเบื่อได้ดีเนี่ย เราก็อาจจะมองดู สถานที่โดยรอบของเราอย่างเช่นถ้าเราอยู่ในบ้านเนี่ยอยู่ในห้องเนี่ย ถ้าคุณเบื่อ คุณก็ไม่จำเป็นที่จะต้องนั่งจมอยู่กับความเบื่อ คุณอาจจะลองทำความสะอาดบ้านดูไปรอบๆบ้านสิว่าบ้านห้องคุณมันเป็นอย่างไรถ้ามันสกปรกคุณก็ทำความสะอาดถ้ามันรกคุณก็จัดเมื่อคุณได้ลองขยับเขยื้อนเคลื่อนกายไปทำงานต่างๆไปจัดบ้านไปทำอะไรใหม่ๆแล้วบอกว่าความเบื่อหายไปแน่นอน หรือว่า เราไปหาอ่านหนังสือไปค้นตู้หนังสือหน่อยบางทีหนังสือเนี่ยซื้อมาเยอะแยะไม่เคยได้จับได้อ่านฝุ่นเกาะหมดแล้ว ลองเอาหนังสือมาอ่านเผื่อจะได้วิธีคิดได้แรงบันดาลใจอะไรใหม่ๆหรือไม่ก็ลองไปเข้าครัว ลองทำอาหารที่ตัวเองอยากจะทำ เนี่ยจับโทรศัพท์มือถือมาเลยนะเปิด YouTube ดูเลยว่าอยากจะทำอาหารแบบไหนเป็นแล้วก็ลองทำดู นะหาอะไรทำที่มันพัฒนาสร้างสรรค์ ที่มันพัฒนาตัวเอง มันจะได้ไม่จมกับความเบื่อ เหมือน คนที่นั่งเวลานั่งนานๆเนี่ย บางคนเนี่ยนั่งนานๆจนมันปวดมันเมื่อยอย่างคนนั่งทำงานเนี่ยมันปวดมันเมื่อย เมื่อมันปวดมันเมื่อยก็ไม่ยอมเปลี่ยนท่าไม่ยอมเปลี่ยนมันก็เลยกลายเป็น ยิ่งปวดยิ่งเมื่อย สะสม กลายเป็นโรค โรคปวดโรคเมื่อยโรคกระดูกเสื่อมอย่างเงี้ยเป็นต้น เรื่องของความเบื่อก็เหมือนกัน ถ้าคุณไม่ยอมปรับเปลี่ยน รู้ไม่ทัน คุณก็จะจมอยู่กับความเบื่อ เมื่อความเบื่อมันสั่งสมมากๆเข้า มันก็จะเกิดภาวะที่ เป็นภาวะอาจจะเป็นซึมเศร้า เป็นโรคทางจิตต่างๆ ก็ขอเป็นกำลังใจให้กับทุกท่านที่เกิดความเบื่อในชีวิตนะลองมองหามุมที่มันจะทำให้เรานั้นเอาชนะความเบื่อดู ถ้ามองไม่เจอก็นั่งอยู่กับลมหายใจนะดูลมหายใจเข้าออก หรือไม่หายใจเข้าพุทหายใจออกโทก็ได้นะ สัก5 นาที10 นาที ลองเอาจิตมาอยู่กับลมหายใจดู ลองสงบจากความคิดทั้งหลายดู บางที5 นาที10 นาทีเนี่ย อารมณ์ความเบื่อของคุณอาจจะหายไปก็ได้ อาจจะเจือจางลงไปก็ได้ เพราะความเบื่อมันก็ไม่เที่ยงหรอกเดี๋ยวมันก็เปลี่ยนแปลง มันเบื่อเพราะว่ามันมีเหตุปัจจัยให้เบื่อเฉย เราอาจจะเบื่อนู่นเบื่อนี่เบื่อแฟน แฟนมันทำตัวไม่น่ารัก แฟนมันอย่างนู้นอย่างนี้ แต่ถ้าวันหนึ่งเราปรับเปลี่ยนเหตุปัจจัย เราอาจจะไม่เบื่อก็ได้ วันหนึ่งถ้าเกิดแฟนเปลี่ยนไป แฟนปรับตัวใหม่เราก็อาจจะไม่เบื่อ เช่นเดียวกันถ้าเกิดเราลองปรับเปลี่ยนกิจวัตรของเราดู มันก็ทำให้ความเบื่อหายไปได้